วันนี้ผู้หญิงทุกคนจะกำหนดอนาคตของตนเองได้
รัฐบาลจึงได้จัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขึ้น เพื่อสร้างพลังให้สตรีนั้นมีสิทธิและเสรีภาพระหว่างเพศหญิงและเพศชายอย่างเท่าเทียมกัน ส่งเสริมพลังสตรีให้เป็นพลังที่เข้มแข็งเป็นส่วนเติมเต็มของสังคม และยกระดับสถานภาพของสตรีต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิกกองทุนวันนี้ณที่ทำการหมู่บ้านกศน.ตำบลและอำเภอโทร 1111 กด 6 พลังผู้หญิงสร้างสรรค์ประเทศไทย